มาแล้วครับเพื่อนๆขบวน 254 นะครับ ต้นทางหลังสวนไปทางธนบุรีนะครับกำลังจะเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ
ที่สถานีบ้านโป่งสถานีบ้านโป่ง ต้นสถานีความลงใจขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใจบริการขึ้นลงนะครับทางด้านขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งต้นสถานีความลงใจขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับทางด้านขวามือของท่านนะครับ
วันนี้ทำขบวนโดย
และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากรถด้วยครับ
Alsthom 4153 ครับ
รถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถธรรมดาชานรถ254นะครับต้นทางหลังสวนต้นปลายทางสถานีทางสถานีธนบุรีนะครับ
ตอนนี้นะครับขบวน 254 นะครับวันนี้ทำขบวนโดย Alsthom 4153 นะครับกำลังเคลื่อนขบวนออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ กำลังจะเข้าโค้งบ้านโป่งนะครับสำหรับขบวน 254 นะครับ ผ่านจุดตัดทางด้านเหนือนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนลครับ